เราเด็ก
เออ
มีดิ เฮ้ยไง
ที่ไหน
นู่นน่ะเสื้อดำอ่ะ
เอาแล้วถ้ามึงไม่เอาขาต้องกล้องมา
กูมามอเตอร์ไซค์สัตว์ <laughs> มึงมึงรีบกลับไปให้เอาเอามาให้หน่อย <laughs> เอ้ยกำลัง อ้าย
เออจะเก็บเอาเนี่ย
เออ จังหวะจังหวะ เอ้านี่หิวจริงนะเนี่ย
ไม่อยู่ได้ไงวะเหี้ยไม่ได้กินอะไรตั้งแต่หกโมงเย็นเมื่อวาน
โอ้โห
ไงมีทำโทษเหรอ
นะ
มีทำโทษมาให้กินใช่ไหม
กลัวอาหารเป็นพิษ
ไม่เป็นไง
จากน้ำเป็นวุ้นตอนนี้
ไม่ต้องกินน้ำเกลือแร่เกลือ
แต่แต่แต่ไม่ผ่านแต่แบบว่าไม่
ต้องเกลือแร่เกลือแร่เยอะๆหน่อย
กินทีไรแม่งเหลวหมดเลย
ไม่หรอกคือตอนนั้นอ่ะเขากลัวว่าถ้าเอาเอาเอาพวกนี้หนักๆไปอ่ะเขามันย่อยไง เขาเอาน้ำเกลือใส่อย่างเดียวไงแล้วน้ำเกลือ
แต่ชอบชอบไม่ต้องเบ่ง
ถึง
ไม่กลัวไม่อะไรหรอกกลัววิ่งวิ่งไปแล้วแบบ
ถึงถอเลยปลื้มเลยอ่ะหรือไม่เดินไปแล้วปลื้มปลื้ม
อ่าใช่
นั่งปุ๊บ
เลย
นะ
งมเลย
ไอ้มันก็เป็นคอนเทนต์มันอ่ะ
ไม่รู้คอนเทนต์อะไรอ่ะ
พูด พูดแบบ
ไม่อย่าไปว่าเดี๋ยวเล่นตำแหน่งไม่ถนัด
เออเขาลงเป็นนี่ shooting guard
เขาลงตำแหน่งไม่ถนัดให้ไปลงเซนเตอร์ได้ไงโอ้โหใครว่าไม่ให้ลง
เนี่ย
นะอะไรเนี่ย ไม่ตี เขาก็พลาดเยอะเหมือนกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พัฒนาที่เกมละลูก
เก็บตะเกียบเก็บแล้วลูกด้วย ยังดียังดี เอา
เกมละลูก
เออ
ชุดท่าเดียวกับไอ้ไอ้ไอ้
ฮะ
ไอ้ไอ้หงเลยนะ
พี่ฮงเหรอเยอะกว่า
ท่าชูดอะท่าชูดอะ
อ่าใช่ อ่า <laughs>
แต่เมื่อกี้เราดักทางไม่ซ้ำแล้วถูกอะติดเบสบาย
เออ
ดูท่าอย่างเงี้ยท่าเหมือนไอ้หงเลยอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ย
เออโมโหไงยังตกจังเลยเสียบเลย
เออ
จ่าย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 เร็ว
โอ้โหโล่งขนาดนี้มึง
ไม่ได้ทีอ่ะ
<laughs> เอาเอา
อุ้ยอุ้ย
เล่นอีหยังเนี่ย
เป็นไรป่ะ
เป็นไรไหม
ไง
เออ
มันไม่ได้โอ้ยอ่อนแอ
อีกแล้ว
เดจาวูเดจาวู
มันไม่ไปเจตรงนั้นวะ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่
ฮะ เดี๋ยวนะ
อ๋อมันรอมันรอปิ้งมันรอปิ้ง สวย เหมือนกูเลยก็ไม่ลง
เจไม่มี
อ้าวผู้กองกูมาแล้วผู้กอง
เจไม่มีตังค์ไม่มา
อะไรอ๋อ อย่างฟิต
ว่าจะสเปรย์มาไม่เอามา
แล้วตำรวจอีกคนนึงไม่เห็นมา
อ้าวเหมือนกันเลย
ที่ รูป ลูกลูกง่ายไม่เอา ชอบลูกยากๆเออ
เออ
โอ้ยเบี้ยว ใช่เหรอ
ใส่ใส่ได้ ใส่ไอ้ไอ้โถไอ้นั่นไงไอ้ไอ้พลาสติกอะอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่า
เหยี่ยวก็สองเหยี่ยวไม่รู้จำไม่ได้ ชวนชวนอยู่เมื่อกี้
<laughs>
ไม่เสร็จครับ ขอบคุณครับ ตังทอนด้วยครับ
อีกแล้วขวาอีกแล้วไอ้คนนี้
น้ำใจ
เออ
น้ำใจ
ผมเอาสแตมป์นะครับ
เออไม่เอาอ่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ฮาเลยนะ
เออผมกำลังจะบอกว่าเป็นผู้หญิง
แล้วเขาขี่ออกมาข้างในได้เหรอเขายอมเหรอ
รู้ไม่รู้ว่ามาไง
ก็ซื้อโดน
เขาไม่อยู่
ซื้อโดนในแม่ซื้อโดนในแม่อ่ะ
ทำไม
มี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 
มันขายเท่าไหร่ไอ้เหี้ยเนี่ยมันหมื่นนึงไม่หรอ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันไม่เหรอ
เออก็ ดี เจ ไอ ของกูเท่าไหร่เองหกพันเอง ไม่มีรีโมทมึงใช้
ไอไอไอไรนั้น
ที่เออที่กูส่งมาหกพัน
อันตรายยิ่งกว่า
ไม่มึงมึงต้องไปอย่าหาไปอย่าไปทะเลแล้วก็โฟกัสที่ว่าจะสูง
เขาเขาบอกว่าห้ามห้ามถ่ายบนหน้าผา
อย่า อย่าให้แบบว่ามีสัญญาณเข้ามาโทรศัพท์เข้ามาหลุดเลยนะ
จ้ะ
เออกูเคยของกูเคยใช้อยู่ไง
อ้าวมันจับด้วย จี พี เอส ดาวเทียมไม่ใช่เหรอ
เข้าใจแต่เซ็นเซอร์อะเซ็นเซอร์มันดับไง
อ๋อเออถ้าถ้าถ้าเปิดแบบ จี พี ได้ปะ
มันก็มามันก็มาหากูเลยมาตึกที่ที่นี่ไง
อ๋อคือมันตั้งฟูไปใช่ไหม
ใช่ใช่เออ ตอนนั้นเหรอธรรมดาตัวธรรมดาตัวธรรมดา
ผมว่าคอมไอ้ที่แบบว่า
คอมโบมันก็แค่มีแบตเพิ่มมา วินได้สมมุติว่าเรา
ไม่แต่ว่ามันก็ได้มันก็ดีกว่าไม่ใช่เหรอ
ก็มันก็ดีกว่ามันก็ได้ใช้วินได้นานสมมติวินรอบละยี่สิบนาทีก็ละยี่สิบนาทีก็ปาไปก็ชั่วโมงหนึ่ง
เออใช่ นิ้ว
แล้วกูก็ไม่ได้ไปไหนเลยไอ้เหี้ย
อย่าง
พอจะไปก็มีลูกไงแล้วก็ไม่ไปละ <laughs> ขายแม่งก่อนเดือ
อ้าวมึงซื้อไปใหญ่ละ
นะ ซื้อนานแล้วซื้อก่อนโควิดอีก
ตัวนั้นมันมันมัน
มันตัวเล็กตัวตัวรุ่นรุ่นที่สอง เฮียรุ่นสอง
เพราะว่าตัวล่าสุดมันออกมา
ตัวตัวล่าสุดตอนนี้มันเป็นเอ่อ
อะไรวะ มิโน่โน่อะไรไม่รู้อะไร
มินิอ่ะมินิตัวเล็กเลย
ดีไม่บอกว่าผมมีแฟนแล้ว
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เล่นจริงจังไหมวะ
สวย
เดี๋ยวไปเกมก่อนนะ
เหนื่อยไม่รู้บอกว่าเหนื่อย ไม่เหนื่อยได้ไงเล่นอยู่คนเดียว
เออ
ไม่แต่มัน
เออ